ข้อ 42 Wer beschließt in Deutschland ein neues Gesetz? ใครเป็นคนผ่านหรือว่าตัดสิน ลงมติออกกฎหมายใหม่ ใครผ่านกฎหมายใหม่ในประเทศเยอรมนี ข้อ A Die Regierung คณะรัฐบาล ข้อ 2 ข้อ B Das Parlament รัฐสภา ข้อ C Die Gerichte ศาล หรือข้อ D Die Polizei ตำรวจทั้งหลาย นักเรียนคิดว่าใครออกกฎหมายใหม่ครับ ใครผ่านกฎหมายใครลงมติฮะ ก็คือสมาชิกรัฐสภานะครับนี่สภาเป็นคนออกนะครับ Parliament คำตอบคือข้อ B ครับ